ครบรอบ 100 ปีอาบูจัดคันตีเหยื่อปลอมและคันหน้าดินมาให้พี่ๆได้ชมกันแล้วนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับพี่ๆครับ คันอาบู100 ปีนะครับที่ผมถืออยู่นะครับเป็นตีเหยื่อปลอมนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวงานหน้าดินก็จะเข้ามานะครับอันนี้เป็นครบรอบ100 ปีนะครับอาบูก็ได้จัดทำนะครับ คันนะครับเอาไว้ให้พี่ได้ใช้งานกันด้วยนะครับสะสมด้วยใช้งานด้วยนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็น spinning นะครับ6ฟุต10นะครับ M กับ ML นะครับพี่ๆถ้าเป็น weight M นะครับ medium ก็จะเป็น84นะครับถ้าเป็น6ฟุต10นะครับ ML นะครับก็จะเป็น weight 6-10นะครับนี่นะครับพี่ๆแล้วก็จะมีเรื่องของ เป็นคันท่อนเดียวกับ2ท่อนนะครับพี่ๆถ้าเป็น6ถึง10ปอนด์นะครับจะเป็นคัน2ท่อนนะครับถ้าเป็น84นะครับก็จะเป็นคันท่อนเดียวนะครับ weight medium นะครับเช่นเดียวกันนะครับกับตัว bait casting นะครับ bait casting เนี่ยนะ6ฟุต7นะครับถ้าเป็น medium นะครับก็จะเป็น weight 87นะครับเป็นคัน2ท่อนนะครับแล้วก็12 20จะเป็นคันท่อนเดียวนะครับ bait casting นะครับพี่ๆให้พี่ได้เลือกใช้เอานะครับว่าอยากได้คันท่อนเดียวหรือว่า2ท่อนนะครับก็ เลือกตามความชอบของการใช้งานนะครับ87นะครับเป็นคัน2ท่อน12 20เป็นคันท่อนเดียวนะครับ resist ฟูจิก๊อกแท้นะครับพี่ๆสวยมากนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับป้ายนะครับโลโก้แบบนี้เลยนะครับ อาบูนะครับ น่าใช้มากนะครับคันตึงนะครับพี่ๆต้องบอกว่าคันตึง ด้ามก๊อกนะครับเป็นด้ามก๊อกเต็มด้วยนะครับพี่ๆที่อยากได้คันแบบนี้นะครับค่อนข้างจะหายากนะครับวันนี้หามาให้แล้วนะครับอาบู100 ปีนะครับ spinning ก็เหมือนกันนะครับก๊อกเต็มๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าหายากนะครับพี่ๆนี่นะครับก๊อกเต็ม resist ฟูจินะครับ สวยงามมากๆนะครับตัวนี้นะครับให้พี่ๆได้เลือกใช้กันนะครับท่อนเดียวหรือ2ท่อนก็เลือกเอานะครับ spin 6ฟุต10นะครับ medium กับ medium light นะครับ6ถึง10ปอนด์กับ8ถึง14ปอนด์นะครับคันตึงนะครับ blank จะเป็นโทนสีส้ม นะครับ โทนส้มๆนะครับไกด์ขาเดียวสวยๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับไกด์สวยมากนะครับพี่ๆเล่นงานปลาช่อนงานกระสูบเขื่อนนะครับหรือว่างานกระพงก็ได้นะครับพี่ๆ bait casting นะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับก๊อกเต็มๆแบบนี้นะครับ bait casting ราคานะครับ 2,600 บาทรวมส่ง นะครับ 2,600 บาทรวมส่งนะครับให้พี่ได้เลือกเป็นเจ้าของการสินค้ามีมาไม่เยอะนะครับครบรอบ10 ปี นะครับตัวนี้นะครับคันอาบูนะครับพี่ๆสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ
ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลา ก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ